เรากำลังจะไปรับรถ แถวแถวใกล้ๆที่พักนะครับ ก็วันนี้เป็นการขับรถ ไปเที่ยวที่เมือง
โลวานิมี
rovaniemi
เดินไปเอารถจากบ้าน
ใช่ อันนี้เราเช่าตั้งแต่อยู่ที่ไทยแล้วเนาะ
เข้าผ่าน booking dot com เป็นของ budget
ของบัตเจ็ต เดินจากตรงนี้ไปประมาณสิบนาทีนะครับอากาศข้างนอกตอนนี้ประมาณลบเจ็ด
เดิน
ก็เย็นๆนิดนึง ตอนนี้ได้รถมาแล้วครับ รถสีแดงเลย
เราขึ้นมาอยู่บนรถกันแล้ว
ติดเบลก่อน
คือนั่งข้างนี้เหมือนต้องเป็นคนขับเลยอะแต่จริงๆแล้วเป็นคนนั่ง <laughs> คนขับอยู่ข้างนี้อ้าววันนี้ปิยพงษ์จะรอดไหม
อ๋อ ทำไม ทำไมหนาวจังมันต้องมีฮีเตอร์นะ
หนาว เออเมื่อกี้ เออ เขาเปิดประตูทิ้งไว้มั้ง แล้วก็ซ้ายนี้ใช่ป่ะ เนี่ยเธอ การขับครั้งแรกเป็นยังไงบ้างปิยพงษ์
ก็ตื่นเต้นดี
ตอนนี้พี่ยะกำลังขับรถไปเรโนซู เรามาถึงเรนัวเลอะไรนะ
ranua zoo
ranua zoo
อ้ายหนาวมือเลย
วันนี้เย็น ตะกี้ตอนขับผ่านมามันจะเป็น ranua camping อ่ะ มีฮัสกี้ของแท้ ฮัสกี้หน้าตาน่ารักมาก
โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในก่อน ตรงนี้หนาวมาก
เนี่ยทางเข้าเห็นป่ะเนี่ยป้ายชื่อ เราได้ ticket มาแล้ว ขอให้ติดข้อมือทุกคนติดเลย ตรงนี้คือซื้อ ticket ตรงนี้
ซื้อตรงนี้นะครับ
ใช่พ่อกับแม่ได้เป็น senior เขาบอกว่า senior คือคนที่ไม่ทำงานแล้ว
อ่า
ส่วนพวกเราก็สามคนเป็น adult ธรรมดารวมแล้วประมาณหนึ่งร้อยสิบห้ายูโร
อืม
ก็สามพันกว่าบาทก็สี่พัน ทางเข้าอยู่ตรงนี้ ประมาณนี้ได้ไหม
เขาเปิดกี่โมงนะ
เปิดประมาณสิบอะ
เปิดสิบปิดสี่
เราจะเข้าเรโนซูกันแล้ว เรามาลุ้นกันว่าเราจะเห็นสัตว์สักตัวไหมที่มาเนี่ยอยากเห็นหมีขั้วโลกกับหมีกริซลี่ <laughs> แม่มาเร็ว นี่ทางเข้า
ตอนนี้เวลาของเราน่าจะเหลือน้อย เรามาถึงที่นี่ก็ประมาณเที่ยงกันแล้วนะครับ แล้วก็มันเหลือชั่วโมงที่เปิดทำการแค่สี่ชั่วโมงเองนะครับ ไปกัน
ไป แต่ว่าเราต้องรอลุ้นเพราะว่าอย่างที่เหมือนเวลาเราไปสวนสัตว์อะเนาะ ถ้าสัตว์มันนอนอยู่หรือว่ามันอะไรอย่างเงี้ย เราก็อาจจะไม่เห็น ไป
ก็ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืม
ที่นี่ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะ
แต่ตอนนี้ก็ไปดูกัน
ไปเลย
ตัวนาคปะ ที่มันจับมือนอนบนน้ำกันอย่างเงี้ย
อ่า อันนี้เราไม่เห็นเลย มันจะมีรูแบบนี้ฮะ มันคงไม่ออกมาหรอก <laughs> มันหนาวขนาดนี้
ไม่อยู่
ต่อไปบีเวอร์นะครับ แต่บีเวอร์ไม่มีเลย
แค่สองจุดแล้วนะ แต่ว่าเราอยู่ได้ยันเย็น <laughs> เดี๋ยวเดินมาดูใหม่ด้วย คือเขาบอกว่าถ้าจะให้ดีต้องเงียบเงียบ
บ้านบีเวอร์
โอ้ยอยากเห็น
นี่อุตส่าห์เอาอาหารล่อมาเลยนะ ไม่มีจริงเหรอ แล้วมันไปแอบอยู่ที่ไหนวะไม่ให้เราดู
Harvest Mouse
นะโอ้
เนี่ยตัวเล็กจิ๋วเลยอะ
หนูจี๊ดบ้านเรานี่เอง นี่นี่นี่ต้นไม้เนี่ยบนต้นไม้เนี่ย
ไหน อ๋อ
แล้วก็มีตรงนั้นนะครับ นี่ถ่ายรูปกันใหญ่เลย ไปครับเราไปกันต่อ อันนี้ป้ายระวังพะเลิดครับ โซนนี้จะเป็นโซนนกเกือกทั้งหมดนะครับ ดูจากกรงของเขาจะมีตาข่ายนะครับ อ่ากางปีกโชว์เลย
เราผ่านนกมาแล้ว ตะกี้ดูทั้งนกฮูกเหยี่ยว อีกา ดีมากเพราะว่าเจอหมดเลย นี่ก็คือติ๊กเอาไว้หมดเลย ได้ตรงนกได้หมดเลย next คือหมี เฮ้ย นี่ไงมันมีลูกหมี
เฮ้ยหมู หมูป่าครับเนี่ย ต่อไปเราไป polar bear กันครับ ระหว่าง polar bear เราก็ดูหมูก่อน หมูตรงนี้มาสามตัว โน่น polar bear เห็นไหมนั่นน่ะ ตรงนั้นน่ะ
ได้เห็นน้องแล้ว อันนี้ polar bear หมีขาวหมีขั้วโลก ฝั่งนู้นน่าจะ grizzly bear นะ หรือ brown bear brown bear หนาวหิมะตกด้วยอ่ะ
เบาแบร์
มือจะแข็งตายแล้วอ่ะดูดิ คือพอจะถ่ายรูปมันก็ต้อง เย็นมาก เห็นแล้วรู้สึกขนลุกเลย เหมือนม้าเลยว่ะกลิ่นมัน
ใช่เหมือนอยู่ในฟาร์มเลย
วันนี้เรามาที่ ranua zoo ซึ่งเราคิดว่ามันคุ้มมากทุกคน ก็แนะนำให้มา เพราะว่ามันเป็นการมาสวนสัตว์ที่แบบไม่เหมือนเมืองไทยอะเป็นสวนสัตว์สัตว์ฤดูหนาวอะ แล้วก็เดินเดินอยู่ก็หิมะตกนี่
เหงื่อเหงื่อไม่แตก
เหงื่อไม่แตกไม่เหม็นด้วย ไม่ยังไม่ได้กลิ่นอะไรเลย แล้วก็ค่อนข้างคุ้มอยู่นะ เห็นที่ติ๊กติ๊กว่าอาจจะเน่าหน่อยนึงอะก็เห็นไปเกินครึ่งอะบางตัวมันก็อาจจะหนาวหลบอยู่ ก็โอเค ชอบ เราอาจจะไปเสียเวลานานอยู่ตรงนกฮูกอะผมไม่เคยเห็นนะเนาะนกฮูกแบบ หนาวๆอะเราก็เลยใช้เวลานานแนะนำว่าถ้าเกิดว่ามาเผื่อเวลามากกว่าสองชั่วโมงนะ เพราะมันใหญ่อยู่อะอืม แล้วก็แต่ถ้ามีรถก็ขับรถมา หรือว่าถ้าไม่มีรถให้เข้าใจว่ามีบัสนะ แต่ว่าอาจจะต้องดู timetable ให้เป๊ะๆหน่อย ต้องมาทุกคน ranua Zoo
ตอนนี้เรามาทานมื้อกลางวันกับเย็นนะครับ เป็นบุฟเฟ่สิบสี่จุดห้ายูโรหรือเปล่า
อ๋อสี่จุดห้า ยูโร
อ่า มีพิซซ่า
ซึ่งมันจะเป็นบุฟเฟ่ต์ตามนี้
สลัด ซุป main course drink coffee or tea แล้วก็ dessert
ครบครันครบครัน
โอเค เดี๋ยวเราลอง
เรามาชมกัน
นี่มื้อกลางวันของพวกเรา กลางกลางกลางวันอาจจะเลยเย็นได้ ควบควบ บุฟเฟ่
อร่อยมาก
อร่อยไหม
อร่อย เค็มไปนิดแต่ว่าคุ้มนะ สิบสี่จุดห้าแต่ว่าเนี่ยเต็มไปหมดนี่ยังเอามาไม่ครบเลยยังมีฝั่งนู้นอีกอะ
กินกันก่อน
การเดินทางใน rovaniemi เรามีการจองรถทั้งหมด สาม วันค่ะ เพราะเป็น สาม วันที่จะต้องเดินทางไกล และขับรถเองสะดวกกว่าใช้รถสาธารณะนะคะ และการจองรถของพวกเราในครั้งนี้ก็จองผ่านเว็บ booking dot com ค่ะ ถ้าเพื่อนๆมีแอปสามารถเข้ามาในแอปพลิเคชัน และกดตรง Car Rental ตรงนี้ได้เลยนะคะ จากนั้นก็เลือกสถานที่ที่เราจะรับรถค่ะ วันที่รับ วันที่คืน และก็อายุของผู้ขับค่ะ และจะสังเกตว่าด้านบนเนี่ยจะเขียนว่า return to same location หมายความว่าเราจะรับรถและคืนรถในที่เดียวกันนะคะ ถ้าใช่ก็ติ๊ก yes ได้เลยค่ะ และตรงวันที่รับและคืนรถนะคะ ก็สามารถเลือกเวลาได้เลยนะคะ จากนั้นก็กด search ค่ะ เข้ามาตรงนี้ก็จะมีข้อมูลของรถให้เลือกได้เลยนะคะ ตรงมุมซ้ายล่างจะเป็นชื่อของซัพพลายเออร์ที่เราจะจองในแต่ละตัวเลือกนะคะ ตรงนี้เราสามารถกดฟิลเตอร์ได้ด้วยนะคะ อย่างเช่นซีไปกัน ห้า คนเนี่ยจะต้องใช้รถขนาดใหญ่นิดนึง ก็สามารถเลือกเป็นประเภท large ได้เลย แล้วก็สามารถเลือกซัพพลายเออร์ได้ แล้วก็สามารถเลือกว่าจะเป็น automatic หรือว่า manual ค่ะ ตรงนี้ต้องระวังนิดนึงนะคะ ถ้าเราขับรถออโต้เนี่ยอย่าเผลอไปเลือกเป็น manual นะคะ แล้วก็สามารถติ๊กได้ว่าจะเอา air conditioning ไหมค่ะ เสร็จแล้วก็กด show results ได้เลยค่ะ จะสังเกตเห็นตรงคำว่า seat นะคะ อย่างเช่นเราไปกัน ห้า คนเนี่ย ก็จะต้องมีอย่างน้อย ห้า seat นะคะ และถ้าเราสนใจอันไหนเนี่ยก็สามารถกดเข้าไปดูได้เลยค่ะ สมมติว่าสนใจเป็น Volvo วี สี่สิบ อันนี้ ตรงนี้ก็จะมีบอก car detail นะคะ มี air conditioning เป็นเกียร์ออโต้ สามารถใส่กระเป๋าใบใหญ่ได้หนึ่งใบ ตรงนี้ถ้าใครจะขับรถข้ามเมืองหรือว่าจำเป็นต้องใส่กระเป๋าเข้าไปด้วยเนี่ย ก็อย่าลืมเช็คกระเป๋าด้วยนะคะ ว่าสามารถใส่กระเป๋าขนาดใหญ่ได้กี่ใบค่ะ แล้วตรงนี้ก็จะมีบอกว่าเราต้องไปรับรถที่ไหนค่ะ อย่างอันเนี้ยก็จะไปรับที่ terminal ที่สนามบินนะคะ เราสามารถซื้อประกันเพิ่มเติมเป็น full protection ได้นะคะ ในกรณีที่เราขับรถชนหรือว่ามีหินมีเศษอะไรมากระแทกกระจกทำให้กระจกแตกมันก็สามารถจะเคลมประกันได้ค่ะ ตรงนี้พวกเราแนะนำให้ซื้อนะคะ เพราะว่าไปต่างประเทศเนี่ยเราไม่แน่ใจว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็กันไว้ก่อนดีกว่านะคะ ซึ่งตรงนี้พวกเราก็ไปซื้อประกันที่หน้าเคาน์เตอร์เพิ่มเติมค่ะ ถ้าตัดสินใจว่าจะจองแล้วก็กด book this car ได้เลยค่ะ ตรงนี้ก็มาเช็คนะคะว่า pick up ที่ไหน Drop off ที่ไหนตอนกี่โมง แล้วก็ราคาเท่าไหร่ ถ้าโอเคแล้วก็กด next step ไปได้เลยค่ะ มาหน้านี้เนี่ยก็จะต้องกรอก main driver detail นะคะ อันนี้จะต้องกรอกข้อมูลของคนที่จะเป็นคนขับรถนะคะ พอมาถึงหน้าสุดท้ายก็ทำการจ่ายเงินแล้วก็กด book now ได้เลยค่ะ และหลังจากที่เราจองเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็จะได้เป็นอีเมลจาก booking dot com นะคะ เพื่อเป็นการ confirm การจองค่ะ โดยตรงนี้ก็จะมีข้อมูล checklist ด้วยนะคะ ว่าก่อนที่เราจะไปรับรถเนี่ยเราจะต้องมีอะไรบ้าง เราก็จะต้องนำ voucher อันนี้ไปนะคะ พร้อมกับ driver license นะคะ แล้วก็ passport หรือ ไอ ดี card และสุดท้ายก็จะเป็น credit card ในชื่อของ main driver นะคะ ตอนที่พวกเราไปรับรถเนี่ยไม่สามารถใช้ cash หรือว่า travel card ได้นะคะ ต้องใช้บัตรเครดิตเท่านั้นค่ะ พอได้รับอีเมลก็ถือว่าทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะคะ เตรียมไปเที่ยวได้เลยค่ะ
ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ อย่าลืม
กดไลค์
กด subscribe
และ
กด
กระดิ่ง
เย้ เป็นกำลังใจให้พวกเราซียะซันด้วยนะ
SEAYA แล้ว
เจอกัน
สำหรับ อี พี หน้าเราจะไป Snow Castle สามหกห้า ที่เมืองเคมิกันครับ จะมีอะไรน่าสนใจอย่าลืมติดตามพวกเรานะ SEAYA แล้วเจอกัน